ห้าสี่สามสองไป
ป้าอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
ตอนนี้ป้าอยู่กันกี่คนนะคะ
สองคนค่ะ
อยู่กับลูกสาว
จ้าอยู่กับลูกสาวค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
น้องเมย์ อายุสิบห้าค่ะ
สิบห้า
จ้า
เราหารายได้จากอะไรอะคะ
จากได้จากการเก็บผักไปขายที่ตลาดค่ะ
ป้าเป็นคนเก็บเองใช่ไหมคะ
จ้า
แล้วน้องเมย์ช่วยอะไรบ้างคะ
น้องเมย์ก็จะมาช่วยลิก้านมันเด็ดรากค่ะ
อยู่กันสองคน
จ้า
แล้วสามีอะคะ
ตายมาสิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
อืม ก็ตั้งแต่น้องเมย์ยังเด็กอยู่
จ้าน้องเมย์ตั้งแต่น้องเมย์อายุแปดเดือนเองค่ะ
ก่อนหน้านี้ป้าก็หาเลี้ยงน้องเมย์มาตลอดเหรอคะ
จ้า
เลี้ยงดูน้องเมย์คนเดียวเลย
หามา ค่ะ
ลำบากไหมคะ
ลำบากค่ะ
เมื่อก่อนก็เก็บผัก
จ้ะเก็บผักรับจ้างหว่านปุ๋ยหว่านข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอมาช่วงหลังมาเป็นไทรอยด์นี่ทำไม่ค่อยไหวไงค่ะ
ก็น้องเมย์ก็เลยต้องช่วยด้วยใช่ไหมคะ
จ้ะช่วย
แล้วบ้านตอนแรกที่เห็นว่ามันทรุดโทรม อยู่ที่นี่มานานหรือยังอะคะ
อยู่มานานแล้วค่ะตั้งอยู่มาตั้งแต่ป้าเล็กๆนี่ค่ะ
อืม ก็ทรุดโทรมมาหลายปีแล้ว
จ้ะ
แล้วเราได้ไปขอความช่วยเหลือจากที่ไหนไหมคะ
ไม่ได้ขอค่ะ
แล้วทำไมถึงมีคนเข้ามาเห็นได้อะคะ
หมวดเอ็มแกเป็นคนเข้ามาเห็นค่ะแก เป็นสารวัตรที่นี่แกก็เสียแล้วล่ะค่ะ
รู้จักกันมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยรู้จักหรอกค่ะ
อยู่ๆเขาก็เข้ามา
ก็แกเข้ามาแกเข้ามาเยี่ยมค่ะเยี่ยมตามหมู่บ้านที่แกย้ายเข้ามาค่ะ
แต่ตอนนี้เสียแล้วเหรอคะ
เสียแล้วค่ะ
อืม